อย่าง เอ ไอ เนี่ยถ้าเราไม่รีบทำอะไรจริงจังเนี่ยเราจะสู้คนอื่นเขาไม่ได้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงลูกหลานเราลำบาก คือถ้าไม่ปรับตายแน่นอน มันคือโอกาส ในวิกฤตมีโอกาส ประชากรไทยลดลงเยอะ ตอนนี้มีไม่ถึง มีประมาณ หกสิบห้า ล้านคนเองนะฮะพี่ๆเหลือแค่ หกสิบห้า ล้านคน มันเคยขึ้นมาพักหนึ่ง เพราะว่าคนสูงอายุอายุยืนไง ตอนนี้มันตายมากกว่าเกิดแล้ว เกิดไม่ทันแล้ว แล้วมันน้อยลงเรื่อยๆนะ อันนี้คือประเด็นแรกเลยที่เราเราเจอปัญหาท้าทาย คนเราน้อยละ เมื่อคนเราน้อยทำยังไง เมื่อเราน้อยเราจะเป็นต้องมีคุณภาพมีนะ เปลี่ยนวิธีคิดไหม จะต้องปรับตัวยังไงไหม คนเราน้อยลงแน่นอนนะ แต่หลายประเทศเขาคนมากขึ้นนะครับ ประเด็นแรกคือคนเราน้อยลงนะครับ ซึ่งมันเป็นผลสำคัญมากในการพัฒนาในการเป็นอยู่ของพวกเราในอนาคต เรื่องที่ผมพูดวันนี้คือเรื่องของการเอา เอ ไอ มาขับเคลื่อนประเทศไทยนะฮะ ผมผมมั่นใจว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ แล้วในเชิงของสมาคมเนี่ยเรากำลังทำเรื่องนี้ด้วย เพราะเรามองเห็นอะไรบางอย่าง แล้วมันเป็นจะมันเป็นเรื่องจำเป็น ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลง ลูกหลานเราลำบาก เราเราจะไม่มีงาน เราเราจะไม่ไม่ไม่มีโอกาสอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทย ในวิกฤตมีโอกาส ประเทศไทยอยู่ในช่วงของการวิกฤตหลายเรื่อง แต่มันก็มีโอกาสอยู่หลายเรื่องให้เราปรับตัว ยกอย่างเช่นเนี่ยถ้าเกิดเป็นบริษัท เอส เอ็ม อี เนี่ย ตอนนี้ทยอยปิดตัวนะครับ ในบางอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันเยอะๆ จากต่างประเทศด้วยจากจีนเข้ามาเนี่ย ปิดตัวเนี่ยสองปีที่ผ่านมาปิดตัวตั้งสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างเช่นพวกผลิตเหล็กอาอาหารบางอย่างโรงพิมพ์อะไรเงี้ย เนี่ยนะฮะ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ปิดตัวสัดส่วนตั้งแต่ปีสองสอง อย่าง เอ ไอ เนี่ยถ้าเราไม่รีบทำอะไรจริงจังเนี่ยเราจะสู้คนอื่นเขาไม่ได้ สู้ไม่ได้เลยนะครับทั้งทางที่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยในประเทศเนี่ยควรจะต้อง ควรจะต้องใช้ควรจะต้องมีองค์ความรู้ควรจะต้องมีเศรษฐกิจใหม่ด้าน เอ ไอ ในประเทศเรา นะมันเป็นโอกาสแต่ถ้าเราไม่รีบคว้าไม่รีบทำ เราจะไม่ทัน เรื่องการศึกษาอีกหนึ่งความท้าทายของประเทศไทย ผมก็พยายามเอาตัวเลขที่มันดูแล้วมีความสุขขึ้นมาไม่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 ได้น่าเกลียดมาก นะจากการจัดอันดับ พิซซ่านี่คือการวัดมาตรฐานของเด็กของความสามารถของของคนในประเทศอะของเด็กอะนะฮะเป็นมาตรฐานโลก นะก็เราห้าสิบแปดไม่น่าเกลียดมีแค่แปดสิบเอ็ดเอง ก็ไม่น่าเกลียดนะเอานะเพราะว่าอะไร ผมเองเนี่ยอยู่การศึกษามานานนะผมอายุยี่สิบสี่ก็เป็นอาจารย์แล้ว ลาออกตอนสามสิบห้านะผมอยู่ตั้งแต่มาเลเซียเขายัง ล้าหลังเรามากนะเรื่องการศึกษาโอ้เมื่อก่อนเป็นอาจารย์มหาลัยไทยนี่โก้นะ เดี๋ยวนี้ไปไหนต้องงองอ เพราะอะไรเพราะเขาประกาศเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะมาเลเซียว่าจะยกระดับการศึกษา จริงจังนะแล้วทำจริงจัง เขาจะเป็นประเทศพัฒนาแล้ว โดยระดับแรกต้องยกระดับการศึกษาให้ได้แล้ววันนี้ top rank มหาลัยเขาเนี่ยสี่ห้ามหาลัยนำ มหาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะอ่าอันนี้พูดไว้ก่อน ผมรับไม่ได้นะผมรู้สึกว่ามันระบบมันใหญ่เกินแล้วทำอะไรไม่ได้เอาเป็นว่าเรามีความท้าทายด้านการศึกษา แล้วพอมาทำเรื่อง เอ ไอ แล้วการศึกษาเราพื้นฐานไม่ดีนี่มันก็ท้าทายอีก ท้าทายอีกเยอะเลย นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอะไรก็ตามเนี่ย มันจำเป็นต้องใช้คน มันจำเป็นต้องใช้คน เพราะพอคนมัน มันมีคุณภาพเนี่ยมันมีข้อจำกัดตรงนี้เราก็เลยไปได้ช้า งั้นในประเด็นที่ว่าตกลงแล้วเราจะขับเคลื่อน เอ ไอ เนี่ยนะเอา เอ ไอ มาช่วยแล้วกันมาช่วยขับเคลื่อนประเทศเราเนี่ยจะเป็นไปได้มากน้อย มันควรจะไปแนวไหน มันเป็นไปได้ไหมฝันไหมหรือเปล่า แต่เรื่องนี้ผมฝันมาตั้งหลายปีมาแล้วแปดเก้าปีแล้วผมก็ทำ แล้วมันก็มีตัวอย่างผู้ประกอบการไทยที่เป็นที่ยอมรับนะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศด้วยนะในหลายๆบริษัทเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ showcase ให้ดู นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงนี้คือโอกาสของคนไทย ในเมื่อ เอ ไอ มันมาแล้วเทคโนโลยี เอ ไอ มันเป็นที่รับรู้ของคนวงกว้าง ตลาด เอ ไอ มันเพิ่งเกิดขึ้นมาในประเทศไทย นะ demand เนี่ยมันเริ่มเกิด แต่ถามว่ามันจะเกิดกว่านี้ได้ไหมมันเกิดได้ เพราะอะไร เพราะหนึ่งคนเราก็ยังคงยังต้อง ต้องพัฒนานะธุรกิจจำเป็นต้องพัฒนาต่อ ถูกไหมฮะในการพัฒนาธุรกิจ มันก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย เหมือนพี่ทำเกษตรเหมือนพี่ทำเกษตรสมัยก่อน เครื่องไม้เครื่องมือมันน้อย มันก็ต้องใช้แรงงานคนเป็นหลัก แต่วันนี้ มันมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย ในธุรกิจของเราในอุตสาหกรรมของเราเราก็ปรับตัว แล้วตลาดตรงนี้ใหญ่มาก ใหญ่มาก ถ้าเรามีความรู้ความเชี่ยวชาญตรงนี้แล้วเราสามารถที่ใช้กับหลาย ๆ หลาย ๆ ที่หลาย ๆ ประเทศได้อีกนะครับ มันคือโอกาส ในวิกฤตมีโอกาส ตอนนี้บ้านเรามันลงหมดแล้ว เอส เอ็ม อี ก็เหนื่อยกันมาก ต้องปรับตัว ก็เป็นโอกาสไง เขาต้องปรับไง คือถ้าไม่ปรับตายแน่นอน จากที่ผมทำงานมาตรงนี้ประมาณ สิบ ปีแล้วกันในเชิง commercial เนี่ย ผมรู้เลยว่าโอกาสมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ เก่ง เอ ไอ อย่างเดียวไม่พอ เก่ง เอ ไอ อย่างเดียวไม่พอ มันจะต้องบวกกับ Domain Expertise ยกตัวอย่างแบบนี้นะ คือถ้าพี่ๆทำงานการเงินมาสัก สิบ ปี ยี่สิบ ปีอ่ะ พี่จะรู้เลยว่าปัญหาในเชิงการเงินเนี่ย มันคืออะไรวะ การจัดพอร์ตลูกค้าจริงๆ มันไม่ต้อง advance ขนาดแบบ ใช้ quantum computing หรอก <laughs> จริงๆ ลูกค้าต้องการอะไร pain point ของอุตสาหกรรมนั้นคืออะไร สมมติพี่ทำเรื่องยาธุรกิจยามาเนี่ย เนี่ยสมมติเนี่ย รู้เลยว่า มันมี gap อยู่ตรงเนี้ย ถ้าเรามีองค์ความรู้เราเป็น domain expertise เนี่ย เรา มาหา partner หาทีมด้าน เอ ไอ ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วรวมกัน โอกาสใหม่จะเกิดขึ้นมาในทุก industry อันนี้ผม confirm ไม่ว่าพี่จะเก่งเรื่อง healthcare เก่งเรื่อง finance เก่งเรื่องการเกษตร เก่งเรื่อง education เก่งเรื่องโดเมนไหนก็ตาม แต่ขอให้เก่งนะฮะ พี่สามารถ รู้โจทย์ที่ชัดเจน รู้ปัญหาของอุตสาหกรรมนั้นที่ชัดเจน ในขณะที่คนเก่ง เอ ไอ บ้านเรามันเริ่มมีนะครับ มันเริ่มมีสมัยก่อนเนี้ย เอ ไอ มันเป็นเรื่องแค่ เล็ก คนที่ทำธุรกิจนี้ก็ต้องจบ พี เอช ดี จบ Master เคยทำ research อะไรมาถึงจะมาทำได้ วันนี้มัน มันเรียนออนไลน์ก็ยังได้ โอ้มันมีคอร์สเยอะแยะที่เขาเปิดสอนเขาเขาให้ upskill แล้วคนที่สนใจจริงๆมันไม่รอไม่รอหลักสูตรไทยหรอก มีประเทศไทยเนี่ยเขาประกาศมาแล้วนะครับ ว่าเขากำลังสร้าง เอ ไอ Engineer เนี่ยนะครับ ประมาณ สามหมื่น คน ประมาณ สามหมื่น คน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยในระบบมันจะมีแค่ไม่กี่พัน ไม่กี่พันคนอยู่เนาะอ่ามหาลัยทุกเนี่ยที่มีด้าน Data Science เอ ไอ อะไรรวมๆกันเนี่ยมันจะสักหลักพันกว่าคนนั่นเอง แต่เขาประกาศว่าเขาจะเอาสักสามหมื่นผมก็ถามเขาง่ายๆตกลงสามหมื่นออกมาไปทำอะไรวะ ในเมื่อไอ้ฝั่งที่จะใช้ เอ ไอ มันน้อยเหลือเกินไอ้คนที่จะเอาไปทำงานได้จริง ๆ มันเนื้อมันมีคนเข้ามาตกลงไอ้คนไปทำอะไร domain expertise อย่างพวกพี่นี่แหละ จะต้องเอาคนเก่งๆ เอ ไอ เข้ามาทำงานด้วย แล้วก็บอกเขานะทำงานด้วยกันนะ พี่จะเกิดโอกาสใหม่ๆ เยอะมากในทุก industry อันนี้ของ Synapse บริษัทผมเองนะผมก่อตั้งบริษัทนี้ทำไมต้อง Synapse เพราะว่า Synapse มันคือเรื่องของสมอง การเชื่อมโยงนะจริงๆเราพยายามจะ connect intelligence ต่างๆขึ้นมาเลยใช้ชื่อว่า Synapse แล้วก็เรามี เอ ไอ ชื่อว่า Celine Celine เนี่ยทำเรื่องความปลอดภัยเป็น Advanced Security เราลองผิดลองถูกมันนะเยอะมากนะ เราลองผิดลองถูกขนาดว่าเมื่อก่อนถ้าใหม่ๆเลยนะ ผมทำนะ ผมจะถนัดบริษัทผมจะถนัดเรื่อง เอ ไอ มันมีหลายด้านนะ แต่บริษัทมันจะถนัดไม่เหมือนกัน อย่างผมจะถนัดเรื่องการวิเคราะห์วิดีโอแบบเรียลไทม์ขอให้มีภาพมีวิดีโอเนี่ยเราวิเคราะห์ได้ แล้วจับเรื่องพฤติกรรมได้ด้วยนะ จับ sequencing กันได้ด้วยนะ แรกๆผมก็จับกองเขาเขาให้จับอะไรผมก็จับหมดแล้ววิเคราะห์หมดอะอามีเคสหนึ่งให้ไปจับเรื่อง safety เอาก็จับ แต่พอเราไม่ไม่ได้ทำงานกับพวก domain expertise จริงๆเนี่ย solution เราไม่ลึกพอ value เราไม่ลึกพอว่าเฮ้ยตกลงมันแก้ปัญหาลูกค้าได้จริงหรือเปล่า จริงๆ ลึกๆของเรื่อง safety อ่ะมันแค่จับจริงหรือเปล่า หรือมันต้องการอะไรเยอะไหม หรือต้องการแค่หลอกภาครัฐบอกทำส่งแล้ว อะไรก็ตาม เพราะนั้น การทำงานคู่กับ domain expertise สำคัญมาก solution เกี่ยวกับเรื่อง safety ของเราไม่ mass ไม่ไม่ไม่กระจายมาก มีลูกค้าแต่ไม่ mass demand ไม่ชัดเจน เพราะเราไม่ได้ทำงานคู่กับ domain expertise เลย เราคิดเองจะจับแบบเนี้ย แต่ล่าสุดเราเริ่มมาทำงานกับ domain expertise ยกอย่างเช่นเรื่องของ loss prevention ป้องกันการสูญเสียในพวก retail เรื่องอะไรเงี้ย พี่ว่า retail ของหายเยอะนะ จากคนข้างนอกสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ คนข้างในอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ loss ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของยอดขาย เยอะไหมเยอะเลยแผนกมีหนึ่งแผนกมีเกือบยี่สิบคนในใน retail ใหญ่ เพื่อจัดการเรื่อง loss prevention แล้วก็ทำงานกับกลุ่มพวกนั้นเลย ผมเลยรู้เลยว่า retail จริงๆอ่ะเขาจับอะไรวะเขาอะไรคือสิ่งที่เขาอยากจะจับมันอยากจะรู้ว่าพฤติกรรมแบบนี้ต้องจับ พอเราทำงานคู่แบบนี้ปั๊บ solution เราเกิด เราเกิด แม้แต่ต่างประเทศยังทำงานคู่กับเราเลย ที่จะเอาของเราไปต่างประเทศไปใช้งานด้วยกัน เพราะจริงๆแล้วเราก็เรียนรู้กับต่างประเทศเหมือนกัน เขาก็ให้ไอเดียมาเขาทำมาด้านพวกนี้มาตั้งยี่สิบปีบริษัทต่างประเทศ เขาก็ให้ไอเดียมาต้องแบบนี้แบบนี้ทำด้วยกันจน solution เราก็สามารถที่จะไปต่างประเทศได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการทำงานคู่กับ domain expertise สำคัญมาก ถ้าเราเก่งงานอย่างเดียวไม่รอด เพราะผมเนี่ยบอกตรงเพราะผม engineer เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในบริษัทคือ engineer <laughs> เออเยอะไปหน่อย เยอะไปหน่อยนะเออ ข้อดีที่คือว่าเราก็เปิดรับนะครับ คนที่เก่งด้านอื่นๆเข้ามาช่วยนะ domain expertise ต่างๆเข้ามาเนาะอันนี้คือหัวใจสำคัญในในการที่จะสร้างนะโอกาสทางด้าน เอ ไอ ต้องทำงานกับคนที่เชี่ยวชาญลงลึก อีกหนึ่งบริษัทที่เป็นในสมาคมถ้าเกิดพี่ๆตามข่าวก็จะรู้จัก Percepta Percepta เนี่ยก็เก่งมากเรื่องเอาภาพแล้วก็ปอด ดูดูเรื่องฟิล์มเอ็กซเรย์ทั้งๆที่ founder เขาเนี่ยไม่มีใครเป็นหมอสักคน ผมกำลังยกตัวอย่างว่าอะไร การที่จะเก่งเรื่องไหนมันมันอยู่ที่เราขวนขวาย เราที่พยายามมันไปหา partner ไปหาความรู้ Percepta ไม่มีหมอสักคนในทีมนะครับ founder เขาเป็น engineer เขาเป็นนักธุรกิจเป็นอะไร เออนะเขาก็สำเร็จแล้วต่างประเทศเขายอมรับเขาด้วยในประเทศเขาได้แล้วในตลาดในประเทศเขาโอเคแหละเขากำลังจะไปต่างประเทศ Percepta นี่เก่งมากเหมือนกันของคนไทย มันไม่ใช่แค่เอา เอ ไอ มาจับภาพนะ เขาเข้าใจระดับว่า operation ของหมอคืออะไร ไม่ใช่เอา เอ ไอ ไป ไม่ใช่ว่าเอา เอ ไอ ไปทำให้หมอทำงานลำบากอีก มันต้องเข้าใจหมอหมอต้องการอะไร เขาใช้เวลาพอสมควรในการที่จะเข้าใจ แล้วก็สร้าง solution ที่เหมาะสมขึ้นมา เอ ไอ ที่พวกผมทำเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นที่ Synapse ทำ Percepta ทำเป็นเรื่องพวกนี้มันเป็นมุมของพวก Deep Learning Deep Learning ก็คือ Machine Learning แบบหนึ่งนะแต่มันวิเคราะห์ในเชิงลึกได้แล้วกัน ภาพเพิ่มมันอ่านได้นะแล้วก็ apply ไปแต่ละอุตสาหกรรมได้ แต่หลังจากนี้ถามว่า Agentic เอ ไอ มัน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 มีโอกาสอะไรกับพวกเรา คือต้องบอกงี้ก่อนเราเราอย่าไปฝืนธรรมชาติ โลกมันมาแบบนี้ โลกก็คือทั้งโลกเนี้ยเขาวิ่งมาแนวของ automation process เพราะอะไร ถ้าธุรกิจหนึ่งธุรกิจเนี่ยมันทำเงินได้เท่ากันเนี่ยนะแต่ cost มันน้อยกว่าใช่ไหม outcome มันมากกว่าอะไรเงี้ยมันสเกลง่ายกว่าทำไม business เขาไม่เอา ทั้งโลกมันวิ่งมาทางนี้อยู่แล้ว มันวิ่งมาทาง automation workflow นี่พอมีคำว่า agentic เอ ไอ หมายความว่า โชคดีที่ว่าตอนนี้คนที่มันตื่นตัวเรื่อง เอ ไอ มันคือตื่นตัวเรื่องโมเดลภาษาขนาดใหญ่ใช่ไหม large language model ถูกไหมเรื่อง generative เอ ไอ อย่างนี้มัน gen ภาพก็ได้ gen เสียง เขาก็ apply ตัวนี้มาต่อยอดทำไงให้มัน action ได้ด้วย แทนที่จะมันมันถามตอบให้เรายังได้อย่างเดียวให้แบบ action ให้เราเราได้เลยอ่าถ้าบอกว่าในแผนกหนึ่งเนี้ยเอาง่ายๆใครมีธุรกิจนะสมมติมี เอช อาร์ แผนก เอช อาร์ เนี่ย เอ ไอ ของ เอช อาร์ เนี่ย Agentic เอช อาร์ หน้าที่มันคือทำงานแทน เอช อาร์ ในแผนกนั้น สัมภาษณ์คนเข้ามาได้ สัมภาษณ์เสร็จแล้วลงบันทึกได้ อีเมลไปนัดต่อเจรจาเรื่องเงินเดือน ต้องไปลิงก์เรื่องสุขภาพเรื่องอะไร มันต้องไปตาม loop ของมันได้เลย actionable เอ ไอ เอ ไอ ที่มัน action ได้ เรื่องนี้ถามว่าเป็นโอกาสเราอย่างไรจริงๆ use case พวกนี้คอนเซปต์ดีนะ แต่การ implement ก็ยังยังเป็นความท้าทายอยู่ เพราะว่าไอตัว แอล แอล เอ็ม เนี่ย Large Language Model เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยโหมันใหญ่มากเลย มันแพงแล้วกันอ่ะ มันบางทีมันมันมันกำลังทำแบบเหมือนเหมือนอารมณ์เหมือน test กันอยู่ ยังไม่ได้แบบใน commercial อ่ะยังไม่ได้คุ้มค่ามากนะ แต่โดยคอนเซปต์มัน work คอนเซปต์เนี่ยมัน work อยู่แล้วล่ะ ถ้ามันทำได้แล้ว cost มันได้นะ ถามว่าถ้าเกิดคนไทยเราเนี่ย โอกาสของเพื่อนๆเราในประเทศไทยเรามีความสามารถอยู่แล้ว ถ้าเรามีความเชี่ยวชาญแต่ละโดเมน เราก็จะออกออกแบบ flow ของแต่ละ business ได้ดีกว่า ถูกไหมถ้าให้ผมไม่ออกแบบ flow โลจิสติกเนี่ยผมทำไม่เป็นเลยนะ เพราะเราไม่เคยอยู่ในอุตสาหกรรมโลจิสติกเราจะไปออกแบบ flow โลจิสติกได้ไง ไปให้ลูกค้าคอยบอกว่าเอาแบบนี้แบบนี้โอ้โหลูกค้าบ่นตายเลยใช่ไหมลูกค้าไม่มีเวลามานั่งบอกเราหรอก เราต้องพยายามหาทางว่าถ้าเราเก่งโดเมนไหนแล้วเนี่ย เราพยายามทำระบบที่มันเซิร์ฟ โดยเฉพาะพี่ๆ เอส เอ็ม อี ที่มีธุรกิจอยู่แล้ว ใช้ธุรกิจตัวเองเป็น sandbox แล้วก็ทำความเชี่ยวชาญตรงนั้นให้ดี เราโฟกัสส่วนเล็กๆของเรา เอาให้เก่ง แต่ละตลาดเรา work แล้วเราไปตลาดต่างประเทศก็ได้ อาเซียนเป็นตลาดในฝันของพวกเรานะจาก หกสิบห้า ล้านคนก็จะกลายเป็น หกร้อย กว่าล้านคนนะขอให้เราเก่งสักเรื่องเถอะ ตลาดมันจะใหญ่ไปอีกสิบเท่า แต่ถ้าเราไม่เก่งสักเรื่องหนึ่งเราก็อยู่ลำบาก เราทำซอฟต์แวร์ให้มันเก่งในเรื่องที่คนไทยเก่ง ยกอย่างเช่นเก่งเรื่องบริการ ดูแลคนแก่ บริการคนไทยนี่อย่างนี้นะ ไม่ใช่ขายบริการอะไรเงี้ยนะ บริการการบริการน่ะทั่วๆไปเนี่ยเราทำเรื่องที่คนไทยเก่ง มีความรู้สะสมมา เกษตรที่มันเฉพาะบ้านเราเนี่ยไหมการท่องเที่ยว อะไรก็ตามนะ ถ้าพี่จะทำแบบนี้ก็ก็มีตลาด เพราะหลังจากนี้คือมันจะมีซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่มันต้องมา support humanoid โอกาสมันอีกเยอะมาก ถ้าเรามองออก แต่ขอให้เราเป็น domain expertise เข้าใจในอุตสาหกรรมที่เราทำจริงๆ ผมก็มองว่าตรงนี้จะต่อยอด เอส เอ็ม อี ไทยให้ไปได้อีกโอ้ไปไกลกว่าเดิมเยอะมาก เพราะ เอ ไอ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้ว มันเป็นเรื่องใกล้ แล้วมันก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่มัน support เราได้มาก สมัยนี้มันง่ายมากนะ ถ้าเทียบกับเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว สิบ ปีแล้วพี่ต้อง ground up อะ ground up คือแบบเขียนเองอะเดี๋ยวนี้มี open source ที่มันเสถียรพอ มันมี community ทั่วโลก มันมี content ให้เราเรียนรู้ทั่วโลก เรื่องงาน พี่ไม่ต้องกังวล งานใหม่มาแน่นอน บอกเราจะตกงาน อันนี้คือผลออกมา มันมีสองค่ายเลย ไม่ว่าเป็นเนี่ยค่ายระดับโลกทั้งสองค่ายเนี่ยนะครับ ของอะไรนะ พี ดับเบิลยู ซี กับ Gartner ด้วยเนี่ย บอกเลยว่า net net job เนี่ยขึ้นมาอยู่แล้ว อันนี้คือ net job นะ net job ขึ้นมา คือบาง job เนี่ยมันหายไป บาง job เนี่ยพวกเนี้ยบาง job เนี่ยมันหายไป บาง sector มันหายไป แต่ job ใหม่นะครับในกลุ่ม health กลุ่มเนี่ยวิทยาศาสตร์เทคนิคต่างๆ กลุ่มการสื่อสารเนี่ยการดูแลบริการต่างๆ education เนี่ยงานใหม่ๆ segment เนี่ยจะเข้ามาด้วย เอ ไอ มันมีการ replace เราต้อง move ไปนะ net job เกิดขึ้นแน่นอนครับ แต่เราอย่าไปคิดว่าเราทำงานนี้เราจะอยู่ตรงนี้ไปห้าปีไม่ใช่ วันนี้ที่บริษัทผมเนี่ยไม่มีชื่อตำแหน่งนะ เป็น dev อยู่ดีๆอีกวันหนึ่งให้เป็น พี เอ็ม นะ Project Manager นะ งาน dev มันไม่มี มันก็ต้องไปทำ พี เอ็ม ไป manage project ไป test คือหนึ่งคนมันต้องทำได้หลายงานแล้วด้วยเครื่องไม้เครื่องมือ เอ ไอ ที่มันเกิดขึ้นมา Self learning สำคัญมากนะพี่ๆ ผมฝากกันไว้เลย ที่ผม raise เรื่องการศึกษาขึ้นมานะ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งในระบบการศึกษาไทย Self learning สำคัญที่สุด พี่ๆไปบอกลูกเลย เรียนไปหาเพื่อนไปเอาประสบการณ์ไปหาเพื่อนไปหา network ไปทำอะไรที่มหาลัยให้ทำอ่ะทำเยอะๆแล้วเรียนเรียนรู้เอง เรียนรู้ที่มันจำเป็น เรียนรู้ skill เอ ไอ engineer นะ เรื่องเรื่องใหม่ๆนะ ไม่มีมหาลัยไหนสอนทันนะพี่ๆสอนปั๊บมันออกมาอีกเยอะเลยอะเรียนรู้เอง เรียนรู้อะไรอย่างที่ที่เราอยากเป็นจัดเวลาจัดเลยพี่ๆบอกลูกหลานนะ แล้วเชื่อว่า talent ไทยจะเกิดขึ้นอีกเยอะ บ้านเราขาด บ้านเรามี talent นะ talent คือคนที่แบบเก่งมากๆอะเราเราเราจะเป็นต้องต้องการ talent ให้มีงานเพราะฉะนั้นถ้าบริษัท เอ ไอ ออกมาปั๊บเนี่ยพวก talent เนี่ยจะมีแบบที่ปล่อยของเยอะ เรามี talent เยอะนะครับ คณิตศาสตร์โอลิมปิกอะไรพี่ไปดูดิโผประเทศไทยเนี่ย สุดยอดอะโอลิมปิกอะไรเนี่ยได้ได้เยอะแยะไปหมดอะแต่เราไม่มีที่ปล่อยของของ talent ไคฟูรีนี่เป็นกูรูนั่น เอ ไอ เลยนะเขียนหนังสือ เอ ไอ Super Power บอกว่าประเทศที่ไม่มีไม่มี เอ ไอ เนี่ยจะหมดโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจนะแล้วก็มีการแบบมีความเหลื่อมล้ำชัดเจนแล้วกัน ผมเลยเชื่อมั่นเลยหนังสือเล่มนี้เขียนมานานมากแล้วด้วยผมเลยเชื่อมั่นว่าประเทศไทยต้องเอาเรื่องนี้เป็นสำคัญเพราะหนึ่งคนเราน้อย เรื่อง talent เรื่องซอฟต์แวร์เรื่องอะไรพวกนี้เราทำได้ เราเรามีความคิดสร้างสรรค์ เรามีเรามีความคิดสร้างสรรค์มากพอการทำเรื่อง เอ ไอ มันไม่ใช่เรื่อง math อย่างเดียวนะ มันคือ creativity ด้วย คุณจะทำโมเดลใหม่ๆยังไง คุณจะคิดอะไรนอกกรอบ คุณจะเปลี่ยนวิธียังไง ให้มัน work ใน solution นั้นน่ะคุณ create มากเลยงั้นผมเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยทำได้ แล้วก็สามารถจะต่อยอดกับธุรกิจเดิม เอส เอ็ม อี ที่มีความเชี่ยวชาญ มีความอ่านะ expertise ในแต่ละโดเมนได้ ถ้าพี่ๆอยากจะเข้าไปติดตามผมก็เข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยบริษัทได้ในเพจส่วนตัวอะไรก็ตามพี่เข้าไปติดต่อผมได้เลย อันนี้ยินดีเพราะว่า ในหมวกของสมาคมเราก็อยากจะรวมพี่ๆคนไหนทำด้าน เอ ไอ อยู่แล้วก็ connect ผมไว้เข้ามาใน network ของสมาคม เรากำลังจัดอ่าโปรอะไรเรียกว่ากิจกรรมให้กับอ่านะ member ให้กับอะไรที่จะนะครับสนับสนุนด้าน เอ ไอ ในในสมาคมในประเทศไทยมากขึ้น กฎหมายต่างๆเนี่ยเราก็ขับเคลื่อนอยู่นะครับ วันนี้ขอบคุณพี่มากครับ ได้รับความสนใจอย่างยิ่งนะครับ ขอบพระคุณครับ